ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณเจ้าภาพกรมกิจการเด็กและเยาวชน โครงการนี้ผม ไม่เคยได้มาสัมผัสอันนี้ต้องสารภาพกันตรงๆเลยได้มาเห็นครั้งแรกแล้วก็ประทับใจ 49 ปีที่โครงการนี้ได้ดำเนินการมากับเรือนิปปอนมารู อันนี้ต้องเป็นความอุปการะของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ ออก ทั้งงบประมาณทั้ง เรือแล้วก็ทั้งโครงการ ร่วมกับทั้ง 10 ประเทศของ ทางเอเชียนี่แหละแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า กรมกิจการเด็กและเยาวชนเนี่ยเราทำหน้าที่ในการ คัดเลือกน้องๆ เยาวชนของประเทศไทยที่เป็น ที่สมัครเข้ามาแล้วก็ที่จะสามารถใช้ชีวิตบนเรือได้นะฮะแล้วก็ประเทศต่างๆอีก 9 ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นบรูไนไม่ว่าจะเป็นลาวฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามเราขาด2ประเทศคือเมียนมาแล้วก็กัมพูชา ได้ ใช้ชีวิตร่วมกันในบนเรือแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยใช้ ประเพณีวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษา ได้มีการพัฒนาทักษะต่างๆตามโปรแกรมที่ทางเรือนิปปอนมารูหรือเจ้าภาพเขาได้กำหนดให้แล้ว ระหว่างที่เรือ เดินทางใช้เวลาประมาณ 40 วันเศษเนี่ยเราได้มีการพัก ที่ประเทศสิงคโปร์ก็ได้ไปเยี่ยมชมได้ดูวิถีชีวิตวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของสิงคโปร์แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้ามาร่วมด้วยที่เป็นเยาวชนของประเทศสิงคโปร์โครงการนี้ได้ประโยชน์อย่างยิ่งเลยและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เป็นที่น่าเสียดายว่าเรือนิปปอนมารูเนี่ยจะปลดระวางด้วยก็เป็นปีที่ 49 และเป็นปีที่ 24 ที่ได้มาเทียบท่าที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยแห่งนี้ ครั้งสุดท้ายน่าจะปี 2561 หลังจากนั้นก็เกิดโควิด แล้วก็มาปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายของเรือนิปปอนมารูด้วยก็เป็นประสบการณ์เป็น ทักษะเป็นการแลกเปลี่ยนกันทั้งวัฒนธรรมประเพณีอย่างที่ผมได้เรียนแล้วและที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามิตรภาพความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของน้องๆที่เป็นเยาวชนทั้ง 10 ประเทศ อันนี้แหละที่จะเป็นเครื่อง มือสำคัญในการ พัฒนาประเทศในอนาคตเพราะน้องเหล่านี้สามารถใช้ เพื่อนที่มาร่วมฝึกอบรมมาร่วมหลักสูตรแล้วสามารถประสานงานติดต่อในการเดินทางในการสื่อสารกันหรือในการ พัฒนาประเทศในอนาคตต่อไปเป็นโครงการที่ดีมากๆครับ เราคิด จัดให้โชว์ให้ดูก็คือว่าหนึ่งแน่นอนที่สุดเรื่องอาหารเย็นนี้ก็น่าจะมี อาหารต้อนรับที่เป็นอาหารไทยอย่างที่น้องๆเยาวชนไทยอยากได้กล่าวถึงก็คือมีส้มตำมีต้มยำมีผัดไทย อะไรเหล่านี้ซึ่งพอเอ่ยชื่อนี้ทั้งน้องอีก9ประเทศเขาน่าจะคุ้นเคยคุ้นชื่อแล้วน่าจะเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งที่จะได้รู้จักลิ้มรสกับ วัฒนธรรมทางอาหารของไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญอย่างยิ่งอันที่สองก็คือ มรดกทางวัฒนธรรม ที่เป็นทั้งโบราณสถานก็ดีทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ก็ดีอย่างเช่นวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วหรือแม้กระทั่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามก็ได้ไปเยี่ยมชมศิลปวัฒนธรรมของไทยแล้วก็ได้เยี่ยมวัดอรุณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติได้ดูรากเหง้าความเป็นมาของประเทศไทยได้ศึกษาประวัติศาสตร์อันนี้ก็เป็นกำไรของน้องๆที่ได้มา พักค้างที่ประเทศไทยแล้วก็ได้พักกับ ครอบครัวที่เป็นครอบครัวอะไรนะพี่เจ้าภาพก็คือได้มาพักอยู่ในประเทศไทยแล้วจะคาดว่าจะเดินทางกลับประมาณวันที่ 17 นะครับซึ่งน้องก็ไม่ได้กลับทางเรือนะครับกลับทางเครื่องบินนะฮะ ก็เรือก็จะ น่าจะไปปลดระวางที่ประเทศญี่ปุ่นก็คิดว่า คงปีหน้าคงต้องรอ ติดตามจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนครับว่าปีหน้านี้จะมีโครงการนี้แล้วโดยใช้เรือไหน แต่ว่าผมสนับสนุนอย่างยิ่งเลยว่าเป็นโครงการที่ดีและอยากจะให้อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้เดินเรื่องนี้ต่อนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับ